วัสดีค่ะทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมาสอนให้นกมันขึ้นมือกันนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้
ไม่ สอนนกการเลี้ยงนก
สอนการเลี้ยงนก
สอนการเลี้ยงนกนะคะ
เมื่อกี้พูดผิดอ่ะ
นี่
เปลี่ยนน้ำด้วย
อันนี้คือนกแย่อันนี้คือนกหงส์หยกนะคะใครที่เลี้ยงนกแย่ไปดูช่องอื่นนะคะ นี่เริ่ม ก็มีกันทั้งหมด5ตัว แต่มีตัวนึงที่แบบไม่มีคู่ แล้วเนี่ยตัว
นี่คืออาหารนกนะคะนั่นนะ
คือ อาหารคือมันชอบอึใส่มากแป๊บนึงนะ พ่อจะรีวิวว่าน้องต้องกินอะไรบ้างนะคะ คือน้องต้องกินข้าวโพดน้องจดเอาไว้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะ
มีกระจกด้วยนะคะเห็นตากล้องเด็กตากล้องคน
ข้าวโพดอะไรเกด
ฮะ
เขาพูดอะไร
ข้าวโพดน้องก็กินได้ ข้าวโพดเลยไปก็อะไรนะอีกอ่ะที่จะไม่ได้ กะลามะพร้าว
น้องการ
กะลามะ
แนะนำหน่อย
ข้าวโพดกับอะไรวะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่นะคะ
นกแก้วมันจะมี
ข้าวโพดใบกะเพรา
5ตัว
ข้าวโพดกับใบกะเพรา
นี่น้องการมารีวิวให้เพื่อนหน่อย มันก็จะมีอะไรบ้างน้องการ <laughs> เดิน <laughs> นี่นะคะ มันจะมีนกแก้วอยู่ประมาณกี่ตัวนะ5ตัว นี่คืออาหารนกแก้ว แล้วก็นี่คือกระจกนั่นคือในบ้านที่นอนของมันนะคะ ทุกคนนี่คือกรงของมันนะคะ การดูอะไร ดูนางรำ <laughs> นี่นะคะ ดูดิกรงน้องน่ารักมากเลยนะคะ นี่ในบ้านที่นอน
ชอบนอนมากเลยมันเข้าไปเองด้วย
นะคะ นี่คือสายอะไรกัน
สายเอาไว้ให้นกกัดเล่นเนี่ยมันกัดทุกอัน
วันนี้ฝนตกบ่อยมาก พี่ก็เลยเอาใบกะเพรามาให้มันกินนะคะ เนี่ยค่ะ
เป็นหวัด เฮ้ยเจ๊
มาค่ะเอาใส่ไป แต่พี่บ้านพี่ไม่มีข้าวโพดนะคะน้องอย่าแปลกใจ วันนี้พี่ไล่กัน ไล่ทีไล่ไปอย่างนี้ค่ะ
อุ้ยอาหารเละ คุณจีใส่ป้านั่น
ในนี้อาจจะมีขี่ของมันด้วยนะคะ ด้วยนะคะ
ไอ้เจ้าตัวแสบ3ตัวคือเด็กดื้อมาก
<laughs>
ไม่เชื่อถามจากกล้องได้ดูนะคะ
น้องเกดอย่าไปแย่มันสิจ๊ะเดี๋ยวมันจะจิกนะ
ความจริงมันไม่จริงนะคะ
ไม่จิกเลย กัดได้
นี่แค่นี้ถ้าเราอยากจับถ้าพี่อยากจับ
ถ้าอยากจับเต็มตัวนั้นหยอดเข้ามือเลย
นี่นะคะ
เด็กดื้อกันมากใช่
จะเตะ
เปิดนาฏศิลป์ทำไมจ๊ะ นี่นะคะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเลี้ยงนกแก้ว แล้วก็รีวิว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ